สวัสดีค่ะ วันนี้เมียช่างจะพามาเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะคะ สองพัน วัตต์ค่ะ เนาะ ซึ่งล้อไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าเซ็นเซอร์เสียค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าช่างทองจะเปลี่ยนยังไงเนาะ ช่างทองหมุนให้ดูหน่อยค่ะ ตอนนี้ได้ถอดออกมาแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนการถอดแม่เหล็กออกจากล้อค่อนข้างละเอียดนะคะ เนาะ ก็ไปดูเลยค่ะ
อืม อืมนะ
นี่คือยางนะคะ ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบสองนะคะ เนาะ ล้อนี้ใหญ่มากเทียบกับมือช่างทอง เห็นไหมคะ
อืม
ตรงล้อ น่าจะเป็น บิ๊กไบค์ chopper ประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่า เอฟ ซี จะเอาไปใส่กับรถอะไรเนาะ ซึ่ง เอฟ ซี มาจากชลบุรีนะคะ ตัวนี้ เอฟ ซี เอามาด้วยตัวเองเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมารับด้วยตัวเองเช่นกันค่ะ เนาะ เดี๋ยวจะเมียช่างจะถ่ายให้ดูตัวเซ็นเซอร์นะคะ นี่คือโวลต์คือวัตต์ของล้อนะคะ ถ้าใครจะส่งมาจะต้องรู้โวลต์รู้วัตต์ของล้อนะ นี่ค่ะ นี่คือเซ็นเซอร์ของเดิมนะคะ จะไม่มีแผงควบคุมเนาะ ก็แล้วช่างทองจะเปลี่ยนใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ค่ะ ก็แล้วก็คลิปซ่อมล้อจักรยานก็มีหลายคลิปนะคะ กดไปที่ playlist นะ เดี๋ยวเมียช่างจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย ค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ช่างทองหมุนให้ดูนะคะ ซึ่งช่างทองได้ใส่มิด ใส่เซ็นเซอร์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เซ็นเซอร์
นี่ค่ะ ก็จะมีแผงวงจรของเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่สามตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งมอเตอร์เป็นมอเตอร์เดิมนะคะ เราไม่ได้พันมอเตอร์ใหม่นะ เพราะว่ามอเตอร์ใช้ได้ เดี๋ยวช่างทองจะวัดให้ดูนะคะ เนาะโดยใช้โอห์มเข็ม
ก็คือ ความหนาของแม่เหล็กตัวนี้นะครับ จะหนามากนะ
เนี่ยความหนาก็คือ
แล้วก็
นี่ค่ะ แม่เหล็กตรงนี้หนามาก เพราะว่าล้อค่อนข้างใหญ่ มอเตอร์ brushless ตัวนี้ใหญ่มากนะคะ
จะ จะต่างจากไอ้สี่สิบแปดโวลต์สามร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้จะใหญ่มาก
มอเตอร์ตัวนี้จะต่างจาก สี่สิบแปด โวลต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ เยอะมาก เพราะว่าตัวนี้มันเป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์นะคะ สองพัน วัตต์นะ อ่า ซึ่งถ้าของใครที่ไหม้ก็สามารถพันใหม่ได้นะคะ แต่ว่าของ เอฟ ซี ท่านนี้ไม่ไหม้นะคะ ซึ่งส่งมาให้เราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ ซึ่งสายเซ็นเซอร์ขาดไปเส้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่างทองไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่าเมียช่าง
ส่วน การประกอบก็
ไม่ได้อยู่ร้านนะคะ
อ่าแล้วก็เช็คทุกอย่างก่อนนะครับ วัด
เราก็ต้องมาวัดก่อนนะคะเราทำงานสำเร็จเราก็ต้องมาวัด
แล้ววัด สาย
วัดสาย
มอเตอร์สามเส้นนี้นะครับ
สายมอเตอร์สามเส้นนะคะ
แล้วก็วัดลงกาวนะ
แล้วก็วัดลง ground นะคะ แล้วก็วัดเซ็นเซอร์นะคะ
เซนเซอร์แล้วก็ ถ้าเป็นของเดิมแล้วก็วัดได้ แต่ว่าอันนี้เราได้เปลี่ยนแล้วก็คือปกติแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าปกติแล้ว วัดสลับกันไปมาแบบนี้
วัดสลับกันไปมาแบบที่ช่างทองวัดเลยนะคะ อย่าลืมวัดลงกราวด้วยนะคะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
แล้วเราก็เช็คลงกาวนะ
เพราะว่าเราไม่ได้ เราเช็คตั้งแต่แรกแล้วนะคะ มอเตอร์ไม่ได้มีปัญหา
เช็คทุกเส้นว่าลงกาวหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าก่อนประกอบงานเราก็ต้องเช็คให้เรียบร้อยนะคะ เนาะ ก็เมียช่างต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ถ่ายทำคลิปให้แล้วรับชมแบบละเอียดเลย เพราะว่าอย่างที่เมียช่างแจ้งไปในชุมชนนะคะ ส่วนมากคลิปในสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็จะเป็นคลิปที่ช่างทองถ่ายทำให้นะคะซึ่ง
ตัวนี้ก็
ไม่อยากให้ เอฟ ซี พลาดงานนะคะ ซึ่งก็จะได้ความรู้ทุกงานเลยค่ะเนาะ
เราก็ใส่ซิลิโคนนะครับตัวนี้
อย่าลืมยิงซิลิโคนด้วยนะคะ กันนะคะ ซิลิโคนกันน้ำนะ เป็นกาวซิลิโคนนะคะ ถ้าเป็น เอฟ ซี ในช่องแล้วดูมอเตอร์ brushless หลายๆตัวจะรู้เลยว่าการใส่ซิลิโคนสำหรับมอเตอร์ brushless นะคะ
ตัวซิลิโคนยี่ห้อนี้ก็ดีนะครับ
มอเตอร์ล้อจักรยานไฟฟ้า ซิลิโคน
มีตัวฝาปิด
ยี่ห้อนี้
กันแข็งนะครับ
แนะนำเลยไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่า
นี่นะครับ
เพื่อ เอฟ ซี เนาะ ซึ่งช่างทองก็เลยแนะนำเอาที่มีฝาปิดอะค่ะ
อ่า ตัวนี้จะเป็นฝาปิดนะครับ มันจะกันแข็งนะครับ
เพราะว่า
เวลาเราใช้แล้ว มันจะไม่แข็งนะ
ซึ่งถ้าเป็น เป็นแบบไม่มีฝาปิดนะ ตรงนี้จะใช้ไม่ได้เลย
อ่า จะแข็งแล้วเราต้องคอยมาแหย่ตรงนี้ตลอดนะ
จะแข็ง เราก็จะต้องเริ่มใช้ตั้งแต่ตรงนี้มันก็เปลืองด้วย แต่ถ้ารุ่นเนี้ยนะคะ จะมีฝาปิดดีค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ บอกไว้ก่อน แต่ถ้า เอ่อ เล็งเห็นว่าช่องเราใช้ก็สามารถส่งสินค้ามาให้รีวิวได้นะคะ นี่ค่ะ ซึ่งใช้จริงนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เห็นช่างทองบีบเยอะๆ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวช่างทองจะใช้นิ้วปาดออกเลยนะคะ
บางๆนะครับ
บางเท่าที่จะบางได้นะคะ เพราะว่ามอเตอร์ต้องแนบชิดนะคะ ตอนที่เราขันน็อตนะ
อืม
แต่เราก็ต้องยิงนะคะ
เพราะว่าใส่หนาไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะเวลาเขาขันลงมันก็เขาก็เขาก็บีบ
ใส่หนาไปไม่มีประโยชน์เลย เพราะเราต้องขันลงให้แนบสนิทที่สุดนะคะ
อืม มันก็ไหลหนีอยู่ดีนะ
เนาะนี่เป็นเทคนิคการประกอบนะคะ
เราก็ใส่ลงตรงๆเลยนะครับ
นี่ค่ะ ทีเดียวให้ดังกรบเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแม่เหล็กนะ เขาจะดูดเนี่ย ได้ยินไหมคะ ต้องทีเดียวนะคะ การถอดก็เหมือนกันนะคะ ห้ามกระแทกหลายๆครั้งจะทำให้แม่เหล็กแตกนะคะ เนาะ และแม่เหล็กไม่มีขายนะคะ หาซื้อยากนะคะ คลิปนี้ก็สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นด้านในของล้อรถไฟฟ้านะคะ ก็จะได้เห็นในคลิปนี้เนาะ จะเห็นวิธีการถอดนะคะ เราอยากรู้ว่าล้อเราไหม้ไหมนะคะ ก็จะได้เห็นในคลิปนี้ แต่ว่าต้องค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ ดูคลิปให้เข้าใจแล้วก็ลองถอดดูได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากถอดจะส่งซ่อมเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าด้านในก็จะมีจะเมียช่างจะพยายามถ่ายให้ได้รับชมเยอะมากค่ะ ก็จะได้เห็นล้อก็จะคล้ายๆกันหมด สล็อตแม่เหล็กนะคะ ก็จะคล้ายๆกันหมด เดี๋ยวให้ช่างทองขันน็อตเสร็จแล้ว
อืม
เคาะนะคะ เคาะเพื่อให้เขาขยับนะคะ
อืม อือฮึ
ใช้ค้อนและค้อนยางกับไม้นะคะห้าม
ของไม้
ใช้ค้อนเหล็กตีเด็ดขาดเลยนะคะเนาะ
อ๋อ เป็น เป็น
เดี๋ยวมันจะบาน
เป็นน็อตนะครับ
นะคะตรงนี้สำคัญมาก
ทั้งบานทั้งเบี้ยวนะครับ
มันมันบานมันเบี้ยวมาในปัญหาใหญ่เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่างทองขันน็อตก็คือรอส่งมอบลูกค้าได้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูวิธีลองก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ เพราะสำหรับคลิปนี้ตรงปกเลยค่ะ เมียช่างจะมาบอกวิธีการถอดนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเซ็นเซอร์ วัดสายเซ็นเซอร์ให้ดูนะคะ วัดมอเตอร์ช็อตลงกาวให้ดูเนาะ ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้สำคัญมากๆเลยค่ะเนาะ ดูแลตัวท่านเองและคนในครอบครัวให้แข็งแรงนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ กินผักเยอะๆค่ะ สมุนไพรบ้านเรามีประโยชน์ที่สุดนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า